อืม just tinggi. Kalau kalau. Ha. Ha. ยังคงแต่เอ อ่าเด้อ นี่ตัวอย่างครับโอ้โหสุดยอดมืออาชีพครับมืออาชีพครับมืออาชีพ ไม่มีใครบอกว่ามืออาชีพ นี่อาชีพครับนี่ครับ ครับเต็มที่ครับโอ้โหไม่ไหวแล้วครับเซแล้ว ต่อเนื่องแล้วครับ ต่อเนื่องแล้วครับ ต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องแล้วครับนี่นะครับ สุดยอดครับ สุดยอด นี่ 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 นี่นะครับเข้าลึกๆเลย สุดยอดครับ เข้าลึกๆเลยโอ้โหมีการเซด้วยครับเซด้วยครับ นะครับอย่างเดียวครับ ไม่หยุดแล้วครับเต็มที่ครับ สีเยอะครับแน่นอนครับไล่มาครับเดี๋ยวจะหยดน้ำ